Hello student primary four welcome to our online classroom by teacher น้ำค้าง สวัสดีนะคะ เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาอังกฤษอีกแล้วนะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของอะไรเอ่ยเราไปดูกันเลยนะคะ คุณครูจะใช้หนังสือเรียนหน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ นักเรียนอ่าเปิดหนังสือเรียนเลยนะคะ หน้าที่ ยี่สิบแปด นะคะ Open the book นะคะ to page twenty-eight นะคะอ่าเมื่อนักเรียนเปิดมาแล้วนักเรียนจะเจอนะคะ ภาพภาพนี้นะคะ เด็กผู้ชายกำลังทำการบ้าน เด็กผู้หญิงกำลังดูโทรทัศน์นะคะ แล้วก็อาบน้ำทำกับข้าวอ่ะ แล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็นอนอยู่ใต้ต้นไม้ แล้วก็ปีนอยู่บนกำแพงอ่านักเรียนดูอ่ะ ทีนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของโครงสร้างประโยค เขาเรียกว่า present continuous tense นะคะ ก็คือโครงสร้างประโยคที่เป็นการกระทำนะคะ ที่เรากำลังทำอยู่ณตอนนี้นะคะ ณ ปัจจุบันนี้นั่นเองนะคะ present continuous tense นะคะ ก็คือ verb to be บวก verb ing นั่นเองนะคะ อ่านักเรียนดูนะ นักเรียนดูประโยคแรกนะคะ Tim is Tim is doing his homework in his bedroom อ่า Tim is doing his homework in his bedroom ถ้าเป็นโครงสร้างของ present continuous tense นะคะ จะเป็น verb to be นะคะ ตามด้วยบวกด้วย verb ing นักเรียนลองวิเคราะห์ประโยคประโยคแรกซิว่าอันไหนเอ่ยคือ verb to be และอันไหนคือ verb ที่เติม ing อ่า นักเรียนลองวิเคราะห์ตัวไหนเอ่ย ก็คือตัวนี้จำไว้นะคะ verb มันจะต้องตามหลังประธานนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นแน่นอนประธานคือ Tim อ่า เพราะฉะนั้น verb to be บวก verb ing ก็คือนี่เลย verb to be บวก verb ing นะคะ อ่ะ มันจะมีความหมายแปลว่ากำลัง กำลัง กำลัง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ Tim is doing กำลังทำการบ้านของเขา อยู่ในห้องนอนของเขานะคะ อันนี้เป็น possessive adjective นะคะ เป็นเขาเรียกว่าคำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ โดยด้านหลังจะต้องตามด้วยคำนามนะคะ อันนี้คือคำว่า homework นะคะ เป็นคำนาม เหมือนเดิม อันนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือ bedroom ก็คือคำนามนะคะ อ่ะ นี่ possessive adjective จะต้อง เอ่อ จะต้องนำหน้าคำนามนะคะ นักเรียน เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของของคำนามนั้นนะคะ อ่ะจำไว้นะคะ มีมันจะมีอะไรบ้างเอ่ย มี my มี your มี his มี her แล้วก็มีอะไรอีก อ่ะเดี๋ยวคุณครูเขียนให้ possessive adjective นะคะ อ่า มันจะมี นี่นะ my your His her แล้วก็ it แล้วก็ our แล้วก็ their นี่นะอ่าแสดงความเป็นเจ้าของนะ ตรงนี้เราก็ต้องหาคำนามมาใส่นะคะ เราอยากเป็นเจ้าของอะไรนะคะอ่าเราก็หาคำนามมาใส่ตรงนี้เลยอ่าต่อไปนักเรียนมาดู ในโครงสร้างนี้คือ verb to be บวก verb ing เมื่อเราได้แล้วนะคะ ก็คือ verb to be คือ is verb เติม ing คือ doing เห็นไหมคะ เดิมคือ do homework นะ do homework อ่ะถ้า do homework อย่างเดียวจะแปลว่าทำการบ้านอ่าทีนี้เขาบอกว่า Tom is doing อ่ะเดิมเนี่ยนะคะมันคือ do homework ก็คือทำการบ้านอ่ะทีนี้จะต้องมาใส่อะไร verb to be บวกด้วย verb ing อ่า verb to be ก็คือ is verb บวก ing ก็คือ do แล้วใส่อะไรเข้าไป ใส่ ing เลยอ่า doing นะคะ ก็มีความหมายแปลว่ากำลังกำลังอะไรก็ว่าไป อันนี้ก็คือกำลังทำการบ้านของเขานั่นเองอ่ะแล้วก็ทำในห้องนอนด้วยอ่ะต่อไปเราไปดูประโยคต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือ Linda is watching T V in the living room อ่านักเรียนหาเลย อันไหนคือ verb to be บวก verb ing ก็คือ is watching อ่า อันนี้คือ verb to be บวก verb ing อ่า เดิมนะคะ มันมาจากคำว่า watch นะคะ watch T V อ่า watch T V นักเรียนจำได้ไหม ถ้าจำไม่ได้ไปเปิดไปดูหน้าที่เอ่อ turn to page twenty-seven นะคะ เห็นไหม มันจะมีอยู่ watch T V นี่นะคะ นี่ watch T V แปลว่าดูทีวีอ่ะ ทีนี้เราเรียนในโครงสร้างของ verb to be บวก verb ing ก็ต้องเอา ing มาเติมหลัง watch นะคะ อ่า ตัวนี้ใส่ ing ได้เลย verb to be บวก verb ing มีความหมายแปลว่ากำลัง ลินดากำลังดูทีวีในห้องนั่งเล่น อ่า นั่นเอง ต่อไป Jane เอ่อ นี่ Jane father is taking a shower in the bathroom. Jane father อ่านักเรียนขีด ขีดตัวนี้นะคะ Jane Jane father นะคะ ขีดเลย อ่า ตัวนี้ ดูนะนักเรียน แล้วก็ขีด verb to be บวก verb ing ไว้ อ่า อันนี้ก็คือ is บวกกับ taking นะคะ ก็คือเดิมมาจากคำว่า take a shower นะคะ take a shower อ่า ดู อันนี้นะ Jane's father นะคะ มีความหมายแปลว่า พ่อของเจน อ้าว ทีนี้ดูทำไมมันทำไมถึงแปลแบบนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า apostrophe s นั่นเองนะคะ นักเรียน อ่า นักเรียนเคยเจอไหมเอ่ย apostrophe s เขาบอกว่า apostrophe s ก็คือใช้นะคะ แสดงความเป็นเจ้าของของคำนามนั้นๆ อ่า เพราะฉะนั้นแล้ว เจนเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของก็คือพ่อเนาะ ก็เป็นพ่อของเจน อ้าว ก็เลยต้องใส่ apostrophe s ไว้นะคะ หลังเจน แล้วก็ตามด้วยคำนามก็คือพ่อนั่นเอง อ่า ใช้แสดงความเป็นเจ้าของของคำนามนั้นๆ father คือคำนามนะคะ อ่า คือแปลว่าพ่อนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาบอกว่าถ้านักเรียนอยากแสดงความเป็นเจ้าของอะไรก็แล้วแต่นะคะ คำนามอันไหนก็แล้วแต่นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ใช้ชื่อตัวเอง นี่ ชื่อแบบนี้ Jane's แล้วก็บวกด้วย apostrophe s เลย อย่างเช่น หนูอยากเป็นเจ้าของ เออ เจนอยากเป็นเจ้าของอะไร เป็นเจ้าของ เอ่อ รถคันนี้ อ่ะ ก็เป็น Jane's car ก็คือรถ มันก็จะแปลว่ารถของ Jane ต่อไปอะไรอีก เจนอยากเป็นเจ้าของ เจ้าของ เอ่อ เสื้อผ้าพวกนี้ อ่า เจนก็คือ Jane clothes อ่า ก็คือเสื้อผ้าของเจนนั่นเอง อ่า เห็นไหม อ่า มันก็จะมีความหมายแบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วเรามาดูต่อไป นี่ is taking คือ is คือ verb to be บวก verb ing ก็คือ take แล้วก็มาใส่ตัด e ออกนะคะ แล้วก็เติม ing เข้าไปก็เป็น taking a shower in the bathroom พ่อของเจนกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำนั่นเอง อ่า ต่อไป Jane's mother is cooking in the kitchen อ่า นักเรียนขีดเส้นใต้เหมือนเดิม ก็คือ is cooking อ่า แล้วดูคำนี้ อ่า เหมือนกัน อันนี้คือ apostrophe s นะคะ อ่า แล้วก็ด้านหลังก็เป็นคำนามที่แปลว่าแม่ เพราะฉะนั้นนี่ก็แปลว่าแม่ของเจนนะคะ กำลังทำอาหารในครัว อ่า แม่ของเจนกำลังทำอาหารในครัว ต่อไป อันนี้ Jane's dog is sleeping under the tree. Jane's dog is sleeping under the tree. อ่า Jane's dog อ้าว dog คือ ก็ต้องเป็นหมาของเจนนั่นเอง อันนี้คือ เอ่อ สุนัขของเจน อ้าว กำลังอะไร sleep Sleep นะคะ แล้วมาเติม ing นะคะ sleeping under the tree ก็คือกำลังนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้นะคะ อ่า ชี้เฉพาะเจาะจงโดยใช้ the อ่า ต่อไป Jane's cat is running on the top of the wall. Jane's cat ก็คือแมวของ Jane is running เป็น verb to be บวก verb ing อ่า ดู เดิมมันมาจาก run นะคะ อ่า ตัวสะกดตัวเดียว เออสระตัวเดียว ตัวสะกดตัวเดียวให้เบิ้ลตัวสะกดแล้วใส่ ing ก็เป็น running อ่า กำลังวิ่ง อยู่บนอะไร อยู่บน จุดสูงสุดเนี่ยเนาะของกำแพงก็คือวิ่งอยู่บนกำแพงนั่นเอง แต่เป็นกำแพงสูง อ่า เห็นไหมเอ่ย อ่า เห็นไหม Jane's cat ก็คือแมวของเจนกำลังวิ่งอยู่บนกำแพงที่สูง อ่า แบบนี้ก็ได้ อ่า ทีนี้นี่แหละ เพราะฉะนั้นนักเรียนจำเลย verb to be บวก verb ing นักเรียนไปเห็นที่ไหนก็แล้วแต่จะมีความหมายแปลว่ากำลัง อ่า แต่กำลังทำอะไรนั้นนักเรียนก็ดูไปตามบริบทนะคะ ว่าเขากำลังทำอะไร มันก็จะเป็น นี่แหละเขาเรียกว่า verb verb แบบนี้ verb to be บวก verb ที่มันเติม ing อ่า verb to be ก็อย่าลืมที่เป็นรูปของ present ก็คือ is am และ are อ่า is ก็ใช้กับประธานเอกพจน์ am ก็ใช้กับ I are ก็ใช้กับประธานพหูพจน์ อ่า แล้วก็เราก็หา verb ที่มันเป็น ing มาใส่ ก็คือคำว่าแบบเนี้ย ก็คือจาก take ก็เป็น taking a shower อ่า อย่างเช่น นี่นะ is taking a shower อืม เนี่ยนะคะ มีความหมายแปลว่ากำลัง กำลัง แต่ทำกำลังทำอะไรนั้น อ่า เราก็แปลไปตามคำศัพท์ที่เราได้มา อ่า อ่า หยิบก็เรียกว่า workbook นะคะ นี่นะคะ workbook นะคะ สมุดแบบฝึกหัดนะคะ ขึ้นมาแล้วก็ open to page เพจอะไรเอ่ย page twenty-nine อ่า page twenty-nine อ่าหนูเปิด page twenty-nine คำสั่งเขาบอกว่าอะไรเอ่ย item six นะ Look at the pictures and write the sentences use the given words ก็คือดูที่รูปภาพและเขียนและนำไปแต่งประโยคนะคะ โดยใช้คำศัพท์ที่ให้มานั่นเอง ก็คือนี่เลยดูภาพแล้วก็ไปดูคำศัพท์ตรงนี้อ่าแล้วนำไปแต่งประโยคเออเขามีตัวอย่างมาให้ข้อที่หนึ่งนะคะ ภาพนี้ก็คือเหมือนแม่กำลังจัดที่นอนเนาะอ่ะก็คืออะไรเอ่ย Mother is making the bed. Mother is making the bed. อ่า verb to be คือ is แล้วก็ verb ing คือ making อ่ะ อันนี้คือ making อ่า the bed ก็คือทำที่นอนหรือจัดที่นอนอ่ะ หรือ set ก็ได้นะ set อ่ะ อันเนี้ย making เนี้ยมาจากคำว่า make m a k e ตัด e ออกนะคะ ถ้า verb ไหนลงท้ายด้วย e ตัด e ออกแล้วใส่ ing ได้เลยนะคะ อ่ะ is making the bed ก็คือแม่เนี่ยกำลังจัดที่นอน อ่ะ เพราะฉะนั้น นักเรียนก็แต่งประโยคแบบนี้เลย โครงสร้างก็คือประธานแล้วก็ verb to be บวก verb ing แล้วก็ตามด้วยส่วนขยายนะคะ อ่ะ นักเรียนดูต่อไปวินัย อ่ะเดี๋ยว make the make the bed นี่ตัดทิ้งเลย อ่ะ ต่อไปวินัย วินัยกำลังทำอะไรคะ น่าจะกำลังทำการบ้าน อ่าวินัยเป็นผู้หญิงผู้ชาย เป็นผู้ชาย น่าจะใช้เขาเรียกว่า possessive adjective ก็คือ his อ่ะ หนูก็เอาคำว่า do homework ไป วินัยเป็นประธานเอกพจน์ใช้ verb to be is วินัย is บวก verb ing วินัย is doing อ่า อันนี้เป็นศัพท์ทั่วไปลงท้ายใส่ ing ได้เลยนะคะ doing ทำการบ้านของเขานะ อ่า เราก็เติมศัพท์เอ่อเขาเรียกว่าคำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของหน่อยก็คือ his home work อ่า เสร็จแล้ว วินัย is doing his homework เรียบร้อย เห็นไหม verb to be บวก verb ing do ตัวนี้มาจากคำว่า do อ่า โอเค verb to be บวก verb ing มีความหมายแปลว่ากำลัง อ่า ต่อไป Pat Pat ทำอะไรคะ Pat กำลังทำความสะอาดหน้าต่าง อ่า คำไหนเอ่ยทำความสะอาดหน้าต่าง ก็คือคำว่า clean the window อ่า เราก็มาเลย Pat ก็เป็นประธานเอกพจน์อีก เราก็ใช้ verb to be is is แล้วตามด้วย verb บวก ing ก็คือคำว่า clean อ่า อันนี้สามารถเติม ing ได้เลย cleaning the window อ่า โอเค verb to be บวก verb ing แปลว่ากำลังเอ่อแพทกำลังทำความสะอาดหน้าต่างอยู่ อ่า มาเอ่อคำว่า cleaning มาจากคำว่า clean ก็คือทำความสะอาดนะคะ อ่ะ clean ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่และข้อที่ห้า เอาให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านนะคะ ข้อสี่และข้อห้านะคะ อ่ะ ข้อสี่และข้อห้า อ่ะ ทำได้เลย อ่ะ ทำเป็นการบ้านนะคะ สี่กับห้า อ่ะ ต่อไปนักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดเหมือนเดิม ไปที่หน้า เขาเรียกว่า page thirty-one แต่ตรงนี้มันจะมืดๆนิดนึงนะคะ อ่ะเดี๋ยวนักเรียนดูภาพนะ เขาบอกว่า item ที่ สิบ นะ complete the sentences ก็คือแต่งทำประโยคให้สมบูรณ์อ่ะโดยดูจากภาพนะ ภาพที่หนึ่งคือแอนแอนกำลังให้อาหารกระต่ายอยู่อ่ะแอนกำลังให้อาหารกระต่ายนะคะคำว่าให้อาหารกระต่ายคือคำว่าเอ่อคำว่าให้อาหารนะคะ verb นะคะ คือคำว่า feed อ่านักเรียนดูข้อที่หนึ่งนะแอนนะ อันนี้คือแอนนะนักเรียนดูภาพไว้ อันนี้คือแอนแอนกำลังให้อาหารกระต่ายอ่านักเรียนก็นำมาแต่งประโยคนี่ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวครูจะเขียนขึ้นกระดาษนี้ให้นะคะแอนนักเรียนก็เขียนเลยแอนแอนเป็นประธานเอกพจน์นะคะ ก็คือใช้ verb to be is and is ให้อาหารคือคำว่า feed อันนี้บวก ing ได้เลย is feeding อะไรเอ่ยให้อาหารกระต่าย is feeding the rabbit อ่าเสร็จแล้ว อ่า อันนี้ก็คือ verb to be บวก verb ing verb to be บวก verb ที่มันเติม ing เข้าไป อ่ะ feeding the rabbit เสร็จแล้วหนึ่งข้อนะคะ หรือ feeding her rabbit ก็ได้ her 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 rabbit ก็คือกระต่ายกระต่ายของหล่อนนั่นเอง feeding her rabbit ก็คือให้อาหารกระต่ายของเธออยู่นะคะ ต่อไป Mary อ้าว Mary กำลังรดน้ำต้นไม้อ้าว Mary Mary ก็เป็นประธานเอกพจน์อีกใช้ verb to be is คำว่ารดน้ำต้นไม้คือคำว่า watering water อ่ะ มาจากคำว่า water นะคะ เติม ing ได้เลยกลายเป็น watering the the flower อ่า ดอกไม้มีหลายดอกก็ใส่ s เข้าไป Mary is watering the flowers นะคะ ก็คือ Mary กำลังรดน้ำต้นไม้ อ่าคำว่า is เป็น verb to be อันนี้เป็น verb บวก ing นะคะ อ่า นี่นะคะ อ่า ต่อไปครูจะยกตัวอย่างสักสามข้อเนาะ เดวิดกำลังทำอะไรคะ เดวิดกำลังล้างจานอยู่ อ่าคำว่าล้างจานนะคะ ภาษาอังกฤษก็คืออะไรเอ่ย ก็คือมีอยู่ในหนังสือเนาะ พวกคำศัพท์พวกนี้นะคะ มีอยู่ในหนังสือหน้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะ อ่ะ เดวิดกำลังล้างจานก็คือ David David is wash washing อ่า the dishes ล้างจานหลายใบใส่ es เข้าไปอ่า เดวิดกำลังล้างจานอยู่ verb to be บวก verb ing อันนี้เติม ing ได้เลยอ่ะ เห็นไหมเอ่ย ง่ายไหมอ่ะครูยกตัวอย่างไป สาม ข้อ ให้นักเรียนไปทำการบ้าน สาม ข้อนะคะ วีนา ทอม แล้วก็เจน ต่อเลยนะคะ ทำลงในหนังสือได้เลยนะคะอ่ะ ต่อไปนะคะ การบ้านต่อไปก็คือหน้านี้ page thirty-three หน้าที่ สามสิบสาม นะคะ ให้นักเรียนทำการบ้านนี่ item นี้ ก็คือ อะไรเอ่ย item twelve look at the pictures and write the sentences เหมือนเดิมดูภาพแล้วก็แต่งประโยค อ่า อันนี้ก็คือ apostrophe s นะ เราใช้เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของเนาะของคำนามนั้นๆ อ่ะ นักเรียนดู this is Jane's this is Jane's school bag อ่ะ school bag แปลว่ากระเป๋าโรงเรียนอ้าวเจนเขาเป็นเจ้าของกระเป๋าโรงเรียนเห็นไหม มันอยู่หลัง apostrophe s เพราะฉะนั้นด้านหลังนี้เป็นของของเจนนั่นเอง นี่คือกระเป๋าของเจน อ่า ง่ายมากเลยแค่ใส่ apostrophe s หลังชื่อของคนเนี่ย แสดงว่าของด้านหลังเนี่ย มันเป็นของของคนนี้ เออ คนที่อยู่ข้างหน้า อ่ะ นี่แหละ ถ้าเราอยากเป็นเจ้าของสิ่งของอะไรก็แล้วแต่เราก็ใส่ชื่อเราแล้วตามด้วย apostrophe s แล้วก็หาคำนามมาใส่นะคะ อ่ะ ทีนี้ดูหนูก็แต่งประโยคแบบนี้ แต่งประโยคแบบตัวอย่างเลย this is นี่เรียนมาตั้งแต่ประถมเนาะ แปลว่านี่คือนะคะ ใช้กับของอย่างเดียวเนาะ this is อ่ะครูยกตัวอย่างข้อที่หนึ่ง อันนี้คือ ball นะคะ ลูกบอลหนึ่งลูก David นะคะ เป็นเจ้าของลูกบอลอันนี้ หนูก็ต้องทำไงเอ่ย ใส่ชื่อ David เข้าไป อ่ะเดี๋ยวครูเขียนขึ้นอันนี้ให้ อ่ะ อันนี้คือ David เนาะ แต่เราต้องขึ้นต้นด้วย this is ก่อน อันนี้ครูใช้รูปย่อแล้วนะ อ่ะ this is แล้วก็ตามด้วยชื่อของ David David อยากเป็นเจ้าของ ก็คือลูกบอล หนูก็ตามด้วยคำว่าเอ่อคำว่า ball ก็คือ this is David's ball ก็คือนี่คือลูกบอลของเดวิดนั่นเอง ง่ายมาก อันนี้คือคำนามนะคะ อ่า อันนี้คือเดวิดคือชื่อคน แล้วก็ใส่ apostrophe s ไป เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของของคำนามนั้นๆนะคะ อ่า ต่อไปข้อที่สอง วีนา อันนี้คือบอลลูนลูกโป่ง เพราะฉะนั้นก็คือ วีนา โอ้ย ขอโทษ ขอโทษ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็คือ เอา this is ก่อน this วีนา อ่า อยากเป็นเจ้าของ ก็คือลูกโป่งอันนี้ก็คือ balloon This this Vina's balloon นะคะ ก็คือนี่คือลูกโป่งของวีนานั่นเองอ่ะ นี่นะคะ นี่คือลูกโป่งของวีนา นี่คือลูกบอลของเดวิดอ่าโอเค อ่ะครูยกตัวอย่างให้สองข้อนะคะ และที่เหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ นักเรียนไปทำเองนะคะอ่า โอเค ต่อไปเราไปดู item ต่อไปนะคะ ที่เป็นการบ้านนะ ก็คือ item number thirteen นะคะ ก็คือ underline the correct verbs นะคะ ก็คือให้ขีดเส้นใต้ verb ที่ถูกต้องนะคะอ่านักเรียนก็ดูประธานเอกพจน์กิริยา ต้องเติม s อ่าประธานพหูพจน์กิริยาไม่ต้องเติม s นั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ดูเลย อันที่หนึ่งเขายกตัวอย่างมาให้แล้ว you you เป็นประธานพหูพจน์กิริยาไม่ต้องเติม s เขาก็เลยขีดเส้นใต้คำว่า play เห็นไหม ประธานเป็นพหูพจน์นะ ประธานพหูพจน์คือ I you we they อ่า ต่อไป we เป็นประธานพหูพจน์นะคะ แปลว่าพวกเรา ถ้าเป็นประธานพหูพจน์ไม่ต้องเติม s es นะคะ หนูก็ขีดเส้นใต้คำว่า like อ่า ต่อไปข้อที่สาม she เป็นประธานอะไรนะคะ หนูไปนึกดูนะ อ่า แล้วหนูก็ทำการบ้านนะคะ โอเค อ่ะครูขีดให้แล้ว เพราะฉะนั้น she นี่เป็นประธานเอกพจน์ ประธานเป็นเอกพจน์ นักเรียนต้องเติม s es ด้านหลัง อ่ะ แต่ลงท้ายด้วย s แล้วก็ h ตัวนี้ต้องเติม es นะคะ อ่ะ ที่เหลือ สี่ กับ ห้า แล้ว สี่ ห้า หก นักเรียนไปทำเป็นการบ้านนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ ถ่ายรูปเก็บไว้ในอัลบั้มได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ